สวัสดีค่ะคุณผู้แชร์วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูนะคะว่า ดี เค มา spoil patch กับเรามีอะไรบ้างนะคะคุณผู้แชร์เราไปดูกันเลยนะคะว่ามีอะไรจะเข้ามาบ้างนะคะหรือว่ามีอะไรแบบปรับใหม่หรือว่ายังไงบ้างนะคะคุณผู้แชร์ไปดูกันเลยค่ะอย่างที่หนึ่งนะคะที่ ดี เค มา spoil กับเรากับเรานะคะคุณผู้แชร์นั่นก็คือเป็นเซต Wall Magic ค่ะคุณผู้แชร์นี่นะคะก็จะเป็นเซต Wall Magic นะคะที่จะเข้ามาใหม่นะคะคุณผู้แชมซึ่งตอนนี้ที่มีอยู่คือจะเป็นเซต Magic สีทองเนาะคุณผู้แชมเนาะ ต่อไปก็จะเป็นระดับ Wall นะคะก็จะเป็นสีชมพูนะคะคุณผู้แชมก็เป็นเซตที่สวยนะคะคุณผู้แชมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะคุณผู้แชมคือมีแบบยังไงล่ะ เป็นสัญลักษณ์อยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็แบบชมพูพลิงขึ้นมาข้างบนนะคะคุณผู้แชม แล้วก็ ต่อไปนะคะ spoil ที่สองนะคะคุณผู้แชมจากทีมงานนะคะนั่นก็คือ เซตกระบองค่ะคุณผู้แชมนะคะก็คือเซตกระบองก็อาจจะเข้ามาอยู่นะคะคุณผู้แชมนั่นก็คือแต่แต่ ดี เค พูดว่าระยะจะสั้นลงนะคะคุณผู้แชมนั่นก็คือแล้วก็พูดว่าอะไรนะโดน nerf อยู่แล้วนะคะก็คือเซตกระบองอาจจะโดน nerf นะคะคุณผู้แชมถ้าแบบเข้ามาเนาะคุณผู้แชมก็ รอดูนะคะว่าโดน nerf แล้วยังจะสามารถเล่นต่อได้ไหมนะคะคุณผู้แชมสำหรับเซตกระบองที่ทุกคนรอคอยกันนะคะคุณผู้แชม ต่อไปนะคะ spoil ที่สามนะคะที่ ดี เค มา spoil นะคะนั่นก็คือ ปรับเอฟเฟกต์ เซต Legend ค่ะคุณผู้แชมทุกเซตเลยนะคะแต่ว่า ดี เค spoil มาเซตหนึ่งนะคะนั่นก็คือเซตพงไพรค่ะคุณผู้แชมนั่นคือจะเป็นพายุใบไม้นะคะของเซตพงไพรนะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเซตอื่นๆนะคะจะเป็นเอฟเฟกต์ยังไงบ้างนะคะคุณผู้แชมแล้วก็หนูก็ถามทีมงานแต่ถามพี่ ดี เค นะคะว่า เซต Overload หลังปรับมาแล้วเป็น Legend เหมือนกันมีเอฟเฟกต์ไหมซึ่ง ดี เค บอกว่าไม่มีนะคะคุณผู้แชม ก็คือ Overload ก็คือเศร้าต่อไปนะคะไม่มีเอฟเฟกต์นะคะคุณผู้แชม แล้วก็ spoil ที่ ดี เค มา spoil เราต่อไปนะคะคุณผู้แชมนั่นก็คือ ทำออร่าคุณผู้แชมทำออร่าใส่ส่วนแหวนคุณผู้แชมซึ่งตอนปัจจุบันตอนนี้ก็คือออร่าส่วนมากจะอยู่ส่วนหลังเนาะคุณผู้แชมเนาะแต่ว่าจะมีแค่ออร่าไวกิ้งนะคะที่อยู่ที่อยู่ส่วนประดับเนาะคุณผู้แชมก็คือ ดี เค ก็มา spoil นะคะว่าจะทำออร่านะคะไปใส่ส่วนแหวนนะคะเพื่อแบบว่าให้เราไป mix and match กันนะคะว่าแบบเผื่อไปใส่คู่กับหลังแบบนี้นะคะคุณแชมก็คือ ดี เค มา spoil นะคะว่าทำออร่าใส่ส่วนแหวนนะคะคุณผู้แชม แล้วก็ต่อไปนะคะ ดี เค มา spoil นะคะ นั่นก็คือมีเซตวอลใหม่ขึ้นมาค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเซตวอลพงไพรค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คืออะไรนะวอลวอล Black Forest คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสิ ดี เค มา spoil นะคะ นั่นก็คือเป็นเซตวอลเป็นอะไรนะ เป็นเซตพงไพรระดับวอลนะคะคุณผู้ชม สำหรับใครที่ชอบพงไพรนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมว่าจะเข้ามาตอนไหนจะแบบเป็นยังไงนะคะคุณผู้ชมระดับวอลนะคะ ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะคะคุณผู้ชมเราดูนะคะว่า ทีมงานจะทำยังไงนะคะคุณผู้ชมก็คือเซตวอลวอล Black Forest นะคะคุณผู้ชม แล้วก็ อันนี้คือคนก็ฝากถามใน stream นะคะ ที่ถามทีมงานนะคะ เรื่องระบบ ranking นะคะคุณผู้ชมต่อไปนะคะ ก็คือ ดี เค บอกว่า เลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือระบบ ระบบ rank นะคะคุณผู้ชมก็ ก็คือสาย พี พี ก็คงต้องรอกันไปอีกนะคะคุณผู้ชมซึ่งทีมงานบอกว่า เลื่อนแบบไม่มีกำหนดนะคะคุณผู้ชม ซึ่งในใจหนูก็อยากให้มาไวเนาะคุณผู้ชมก็ รอกันต่อไปนะคะว่าจะมีทีมงานประกาศมาไหมนะคะ ว่ายังไงแบบมาตอนไหนหรือว่ายังไงนะคะคุณผู้ชมก็รอติดตามกันต่อไปนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ ต่อไปนะคะ spoil สุดท้ายจากทีมงานนะคะ นั่นก็คือ เซตวอลวิหกค่ะคุณผู้ชมนี่นะคะ ก็จะเป็นเซตวอลวิหกนะคะคุณผู้ชมนี่คือ น่าจะเป็นเซตที่โหดและแรงที่สุดละมั้งคุณผู้ชมนะคะว่า แต่ก็ไม่รู้ว่าทีมงานจะทำมาไงนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าคือแค่เห็นก็ ก็ชื่นใจแล้วคุณผู้ชมสำหรับ วอลวิหกนะคะคุณผู้ชมก็คือเป็นเซตที่แบบว่า ทุกคนแบบก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกันนะคะคุณผู้ชมสำหรับเซตนี้นะคะคุณผู้ชมก็ เป็นเซตที่เท่แล้วก็ สวยเป็นตัวคุณผู้ชมก็คือตัวผู้ชายก็เท่นะคะ ส่วนตัวหญิงก็สวยนะคะคุณผู้ชม สำหรับเซตนี้นะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ มา spoil กันเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็รอติดตามกันปีหน้านะคะว่า ทีมงานจะหลอกเราไหมนะคะคุณผู้ชมว่าจะเอาเข้าจริงไหมหรือว่ามา spoil ให้เราดีใจนะคะคุณผู้ชมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ